เพิ่งมาจากสนามบินติดเชื้อโรคอะไรมาบ้างก็ไม่รู้อะ แล้วทำไมวันนี้งานบุญเนี่ยทำไมใส่เสื้อสีดำล่ะคะ เคลียร์
ขา
ไปเอาเสื้อมาให้คุณสดมเปลี่ยนทีปะ คุณไปเปลี่ยนเสื้อนะคะจะได้มาทักทายแขกกัน
ครับ
ใช่ ลูกสาวฉันนั้นรับแขกคนเดียวมาตั้งแต่เช้าแล้ว จนกระทั่งแขกเขาถามผัวตายไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเราเนี่ยหวานขนาดไหนเอาแบบเบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียวครับที่รักจ๋า เออเดี๋ยว ผมเพิ่งมาถึงอ่ะผมหาอะไรกินก่อนได้ไหมหิวหิวอ่ะ
มาจนป่านนี้คงไม่มีเวลากินแล้วมั้งพ่อคุณ นี่ใกล้พระฉันเพลแล้ว
คุณไปเปลี่ยนเสื้อเถอะปะเสียเวลาพวกคุณมานานพอแล้ว
จ้า เดี๋ยวผมมานะจ๊ะ
เห็นไหมคะคุณพ่อ สดมไม่ได้เป็นอย่างที่ใครๆเขาเสี้ยมกัน หนูเข้าใจนะคะ ว่าผัวหนูหน้าตาดีฐานะก็ดี ก็ต้องมีผู้หญิงหน้าเงินอยากจ้องจะจับเป็นธรรมดา แต่คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สดมเขาไม่เอาใคร เพราะหนูเอาผัวหนูอยู่ เรียบร้อยดีนะคะ
ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับสบายดีนะครับทุกคนไม่ได้เจอ
อ่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ตามสบายครับ
คุณว่างานนี้จะรอดไหมคะ
คัปปัตโตปโมดติสุมัคขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตัตเถปทักขิเน
วันนี้สะดมทำฉันสะใจจริงๆเลย ต่อไปนี้คงไม่มีใครหน้าไหนกล้านินทาฉันอีกละ แกว่าไม่เคลียร์
หนูก็ขอให้เป็นอย่างนั้นค่ะ
ใช่ มันต้องเป็นแบบนั้น
ร้อนนะจ๊ะ
นิดหน่อยค่ะ
เหงื่อออกหมดแล้วเดี๋ยวซับให้
คุณ
เฮ้ย ป้า เฮ้ย
เอ่อ
สนม
เอ่อถ้าอย่างนั้นผมผมลาหลวงพ่อเลยแล้วกันครับ
เฮ้ย
ขอโทษครับหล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 บนิดนึงครับขอโทษครับ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะทิ้งก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มา